เคล็ดลับที่จะทำให้โรคและก็แมลงไม่ระบาดในแปลงผักทำยังไง ฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากกดติดตามช่องของเกษตรพงษ์ไว้ให้ด้วยนะครับ เรื่องความสะอาดภายในแปลงเนี่ยสำคัญเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ เมื่อไหร่ที่หญ้ารกหรือแม้กระทั่งเศษผักที่เราเก็บเกี่ยวไปแล้ว ตกค้างในแปลงมันจะทำให้มีโอกาสเกิดเชื้อรา แล้วก็หนอนแมลงต่างๆ เหลือทิ้งไว้ในแปลง เพราะฉะนั้นการทำความสะอาดสำคัญมากๆ แล้วก็อย่าเอาไปทิ้งไว้ข้างๆแปลงนะครับ ให้เอามาให้สัตว์เลี้ยง แต่ถ้าใครไม่มีสัตว์เลี้ยงก็เอาไปทำปุ๋ยหมักได้ เอาไปหมักได้ เพราะว่ากระบวนการหมักเหล่านี้มันจะทำให้เชื้อโรคเชื้อราลดลงไปได้เยอะเลยครับ และหลังจากที่เราทำความสะอาดแปลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็อย่าลืมเติมปุ๋ยหมักธาตุอาหารต่างๆนะครับ จะใช้เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนก็ได้ หรือว่าปุ๋ยหมักที่ได้จากมูลสัตว์ที่เราเลี้ยงก็ได้ ถ้าเราปลูกพืชลงในดินที่มีความอุดมสมบูรณ์แร่ธาตุอาหารเยอะ พืชของเราก็จะแข็งแรงมีความต้านทานต่อโรคและก็แมลงได้ดีมากๆ และอีกอย่างหนึ่งคือการใช้สารชีวพันธุ์ ผมจะเลือกใช้สาร บี ที Bacillus thuringiensis ซึ่งเป็นจุลินทรีย์ที่เอาไว้กำจัดหนอนโดยเฉพาะเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกแมลงปากดูด เพลี้ยไฟลายแดงแมงหวี่ขาวพวกตัวด้วง ผมก็จะใช้เชื้อราบิวเวอเรียในการกำจัด และส่วนของโรคทางใบเชื้อราที่ทำให้เกิดโรคใบเหลือง ใบจุดก็จะมีเชื้อรา บี เอส Bacillus subtilis ในการกำจัดพวกโรคพืชที่จะมารบกวนพืชผักที่เราปลูกนั่นเอง ไม่ว่าเราจะปลูกดิน ปลูกน้ำ ปลูกบนโต๊ะ หรือว่าปลูกลอยฟ้า ก็สามารถใช้จุลินทรีย์เหล่านี้ฉีดพ่นได้เป็นประจำเลยนะครับ สนใจสั่งซื้อจุลินทรีย์ก็สามารถกดไปที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ สินค้าราคาพิเศษรอทุกคนอยู่ เคล็ดลับที่จะทำให้โรคและก็แมลงไม่ระบาดในแปลงผักทำยังไง ฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากกดติดตามช่องของเกษตรพงษ์ไว้ให้ด้วยนะครับ เรื่องความสะอาดภายในแปลงเนี่ยสำคัญเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ เมื่อไหร่ที่หญ้ารกหรือแม้กระทั่งเศษผักที่เราเก็บเกี่ยวไปแล้ว ตกค้างในแปลงมันจะทำให้มีโอกาสเกิดเชื้อรา แล้วก็หนอนแมลงต่างๆ เหลือทิ้งไว้ในแปลง เพราะฉะนั้นการทำความสะอาดสำคัญมากๆ แล้วก็อย่าเอาไปทิ้งไว้ข้างๆแปลงนะครับ ให้เอามาให้สัตว์เลี้ยง แต่ถ้าใครไม่มีสัตว์เลี้ยงก็เอาไปทำปุ๋ยหมักได้ เอาไปหมักได้ เพราะว่ากระบวนการหมักเหล่านี้มันจะทำให้เชื้อโรคเชื้อราลดลงไปได้เยอะเลยครับ และหลังจากที่เราทำความสะอาดแปลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็อย่าลืมเติมปุ๋ยหมักธาตุอาหารต่างๆนะครับ จะใช้เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนก็ได้ หรือว่าปุ๋ยหมักที่ได้จากมูลสัตว์ที่เราเลี้ยงก็ได้ ถ้าเราปลูกพืชลงในดินที่มีความอุดมสมบูรณ์แร่ธาตุอาหารเยอะ พืชของเราก็จะแข็งแรงมีความต้านทานต่อโรคและก็แมลงได้ดีมากๆ และอีกอย่างหนึ่งคือการใช้สารชีวพันธุ์ ผมจะเลือกใช้สาร บี ที Bacillus thuringiensis ซึ่งเป็นจุลินทรีย์ที่เอาไว้กำจัดหนอนโดยเฉพาะเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกแมลงปากดูด เพลี้ยไฟลายแดงแมงหวี่ขาวพวกตัวด้วง ผมก็จะใช้เชื้อราบิวเวอเรียในการกำจัด และส่วนของโรคทางใบเชื้อราที่ทำให้เกิดโรคใบเหลือง ใบจุดก็จะมีเชื้อรา บี เอส Bacillus subtilis ในการกำจัดพวกโรคพืชที่จะมารบกวนพืชผักที่เราปลูกนั่นเอง ไม่ว่าเราจะปลูกดิน ปลูกน้ำ ปลูกบนโต๊ะ หรือว่าปลูกลอยฟ้า ก็สามารถใช้จุลินทรีย์เหล่านี้ฉีดพ่นได้เป็นประ